สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> วันนี้นี่ผมก็จะมาวาดพระเอกระดับพันล้านเลยนะครับ <laughs> นั่นก็คือโอโคสึยูตะจากเรื่องมหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับ <laughs> จะเป็นพระเอกพันล้านจริงหรือเปล่าเรามาลองวาดกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับแล้วก็จะมีเส้นจมูกเป็นเส้นตรงแนวตั้งเส้นน้อยคือเส้นตานะครับแล้วเราก็ขึ้นโครงเลยนะครับนี่ลากมาครับ ตรงนี้คือแก้มซ้ายนะครับแล้วก็ลากมาเป็นคางนะครับแล้วก็แก้มขวานะครับนะแก้มซ้ายแก้มขวาต้องมีระยะห่างจากเส้นจมูกให้มันเท่าๆกันนะครับหน้าเราก็จะได้เบี้ยวน้อยที่สุดนั่นเอง แต่กรณีนี้นี่ผมจะให้มันเอียงไปทางซ้ายเล็กน้อยนะครับแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับก็จะมีระยะที่สั้นกว่าแก้มขวานิดเดียวนะครับอ่ามันจะได้เอียงไปด้านข้างนิดนึงนะครับอ่าแบบนี้นะครับแล้วเราก็ขึ้นกรอบหูเลยคร่าวๆเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกรอบตาสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็ไม่ต้องไปแบ๊วแบ๊วตาโตมากนะครับก็แค่แบบเล็กๆหน่อยนะประมาณนี้แล้วเราก็ขึ้นขอบตาได้เลยนะครับนี่วาดขอบตาบนนะครับโค้งๆไปแบบนี้นะครับสองข้างนะให้มันเท่าๆกันนะครับดูดีๆนะครับ อย่าให้ตาข้างในข้างหนึ่งมันสูงเกินนะครับ โดยดูจากเส้นตาแนวนอนที่เป็นเส้นด้านล่างนะครับให้เราอยู่ประมาณอ่าสูงประมาณเท่าๆกันนะครับแบบนี้นะครับนี่ก็คือขอบตาล่างนะแบบนี้เลย พอเรามีกรอบตา มีขอบตาแล้วมันจะทำให้เราวาดลูกตาข้างในได้ง่ายขึ้นนะครับนี่แบบนี้ครับกลมๆไปนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะประมาณนึง อ่า นี่ผมก็พยายามจะวาดหน้าตาให้มันดูคล้ายที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผมไม่เคยดูเรื่องนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นผมจะถ่ายทอดการวาดออกมาได้ได้เหมือนกับยูตะหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมก็จะพยายามวาดให้มันคล้ายที่สุดนะครับถึงแม้อารมณ์อาจจะยังไม่ได้นะเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยดูนั่นเองนะครับก็เลยไม่รู้ว่าตัวนี้นี่มันมี character ลักษณะนิสัยเป็นแบบไหนนะครับเราก็มาลองวาดเล่นๆได้เลยครับตรงนี้คือจมูกนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับเส้นจมูกเลยนี่แล้วปากก็จะแบบอ่าแบบ แบบขมึงแบบแบบอ่าแบบตั้งใจนะครับอ่าประมาณนี้ส่วนตาก็จะมีแบบอ่าลักษณะเหมือนกับ คล้ายๆกับคนอดหลับอดนอนนะ <laughs> สำหรับตัวนี้นี่ครับ มันก็ถ้าวาดไม่ดีนี่อาจจะดูคล้ายๆเหมือนกับคนติดยาได้เลยนะ <laughs> อันนี้ต้องระวังนะครับ นี่ผมก็พยายามเสริมเนี่ยนะครับแววตาด้านล่างครับมันจะมีขีดเล็กๆด้านล่างด้านล่างขอบตาล่างด้วยนะครับเออ ถ้าเพื่อนๆมองไม่ชัดเดี๋ยวค่อยไปดูตอนตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับ อ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผากแล้วก็มีโครงของหัวของโครงกะโหลกนะครับอ่าเป็นเส้นโครงกะโหลกเพื่อจะกำหนดว่าผมด้านหน้าเราจะเป็นยังไงครับนี่พอเราวาดได้แล้วปุ๊บก็จะมีเส้นผมด้านหน้านะมาบังตรงนี้ครับนี่ค่อยๆซอยไปนะครับ ทรงผมของยูตะก็จะเป็นทรงที่แบบอ่าเส้นๆซอยๆนิดๆหน่อยๆนะแบบนี้ นี่นี่ครับไม่ยากเลยนะครับ ขีดขีดไปแบบนี้อ่า จะเป็นผมทรงทรงผมสั้นๆนะครับ นี่ แค่นี้เราก็ได้ทรงด้านหน้ากับด้านข้างแล้วอ่าหลังจากนั้นเราก็ขึ้นโครงของผมนะครับ ก็โค้งๆกลมๆนะครับให้มันดู balance ซ้ายขวาด้วยนะครับ นี่ ค่อยๆลากไปครับดู balance นะครับว่าหัวเราจะไม่เล็กหรือเบี้ยวไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นผมนะครับอ่า ผมตรงจุดกึ่งกลางของหัวนะครับ ตรงด้านด้านท้ายนะครับด้านด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ลากไปนะครับ เอา เอาหลุดซะแล้วครับโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปต่อก่อน อ่าโอเคครับเรามาเริ่มกันใหม่นะครับ <laughs> ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ <laughs> ก็อย่างนี้แหละครับอ่า อ่าเราก็มาวาดผมต่อนะครับก็วาดให้มันหยิกๆนิดนึงนะครับมันจะเซอร์แบบเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เซอร์มากอ่าก็จะตั้งแบบนี้นิดๆหน่อยๆครับ อ่า ก็จะงอนๆคล้ายๆอ่าตูดเป็ดนิดนึงนะครับแบบนี้ ฟื้บไปครับนี่ค่อยๆลากไปนะครับ ทรงผมก็จะเป็นทรงแบบทรงสั้นๆนะครับ นี่ตรงนี้คือหูนะครับค่อยๆ ฟื้บไป นี่ตอนนี้เราก็ได้หน้าสุดเท่แล้วครับไม่รู้ว่าจะเป็นพระเอกพันล้านได้หรือเปล่า <laughs> และนี่คืออนาโตมีอนาถานะครับนี่ตรงนี้คือเส้นไหปลาร้านะครับแล้วก็ลากโค้งมาสี่เหลี่ยมครับ นี่ ฟื้บไป ตรงนี้คือเส้นหน้าอกนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือเส้นเอวแล้วก็ลากลงมานะครับแล้วนี่คือเส้นสะโพกนะครับส่วนตรงนี้คือกางเกงในนะครับนี่แบบนี้ พอมีกางเกงในเราจะสามารถรู้ลักษณะของเอวเราได้นะครับอ่าแล้วนี่คือขาท่อนบนแล้วก็เส้นหัวเข่าแล้วก็ขาท่อนล่างนะครับขาท่อนบนเส้นหัวเข่าขาท่อนล่างนี่ผมก็จะให้มันทำท่านี้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแขนท่อนบนนะครับอืม อ่ะก่อนจะเป็นแขนท่อนบนมันจะมี ดาบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่จับดาบนะครับลากมา ผมอาจจะวาดไม่ค่อยตรงนะครับ <laughs> เพราะว่ามันล่างไม่ถนัดนะครับอ่าอีกมือนึงมันถือกล้องอยู่นะครับฉะนั้นการที่จะลากไปเอียงไปทางด้านแนวนอนนะมันก็เลยลำบากนะครับดาบแล้วดาบของผมเนี่ยอาจจะเบี้ยวได้นะครับ <laughs> นี่ก็ลากไปคร่าวๆนะครับ อ่าแล้วเราก็จะมาวาดมือก่อนนะครับนี่เพื่อกะระยะของทั้งแขนได้นะครับฉะนั้นเราก็วาดมือได้เลยนี่แบบนี้นะครับนี่คือมือนะครับกำลังจับดาบเลย นี่แล้วก็ลากแขนท่อนล่างมานะครับลองดูระยะนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเพื่อให้มันเชื่อมต่อกับแขนท่อนบนนะครับ นี่แล้วมันก็จะสม smooth นะครับสมบูรณ์นี่ กะระยะเอานะครับไม่ให้มันดูยาวเกินไปนะครับหรือสั้นไปนี่ประมาณนี้แล้วแขนอีกข้างหนึ่งนะครับก็จะทำท่านี้นะครับนี่วาดมือครับนี่นิ้วก้อยนะครับ วาดคร่าวๆไปก่อนนะครับนิ้วนางนิ้วกลางนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วนี่มือครับแขนท่อนล่างแล้วก็มาเชื่อมกับแขนท่อนบนตรงนี้นะครับอ่าแค่นี้เราก็จะได้ท่าทางอนาโตมีแบบอนาถานะครับประมาณนี้เลย ง่ายๆนะครับก็คือล่างล่างไปนะครับ อ่า ที่เหลือเราก็แค่ทำการเติมรายละเอียดอ่าเป็นการสเก็ตรายละเอียดแบบคร่าวๆนะครับ นี่ผมก็จะเติมตรงนี้ไปนะครับนี่ อ่า นี่ ตรงนี้คือมือนะครับ ฟืบวาดนิ้วไป นี่แค่นี้เราก็ได้มือแล้วนะครับ แล้วตรงนี้คือดาบนะครับ ดาบซามูไรนี่ ปึ๊บขีดไปครับ ผมก็พยายามจะลากให้มันตรงๆแล้วนะครับ <laughs> แล้วนี่คือรายละเอียดนะครับแบบดาบซามูไรก็ขีดแบบนี้เลยนะครับเอ่อไม่ยากครับขีดขีดไป ปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วตรงนี้ผมก็จะมาวาดมือเลยดีกว่าครับตรงนี้ นี่ก็เติมรายละเอียดให้มันชัดเจนขึ้นนะครับข้อนิ้วก็จะมีอยู่สามบ้องนะครับ นี่แล้วนี่คือนิ้วกลางนะครับแล้วก็นิ้วชี้นี่ประมาณนี้นะครับ อ่าโอเค แล้วตรงนี้ก็คือมือนะครับแขนนะครับฟืบ เออ นี่ก็คืออแขนเสื้อนะครับมันก็จะเป็นแขนเสื้อยาวแล้วก็มี มีมีปอกมือตรงนี้ครับนี่ปุ๊บ อ่าเป็นแขนเสื้อยาวนะครับเสื้อของยูตะก็จะคล้ายๆกับชุดวอร์มนะครับชุดวอร์มออกกำลังกายเลย อ่าเรามาเติมเส้นของปลายดาบให้มันเข้มขึ้นหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นนะว่าดาบมันอยู่ตรงไหนนะ <laughs> เออนี่ ปึ๊บตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ปกคอมันนะครับปกคอเสื้อ เสื้อก็จะดูคล้ายๆกับชุดวอร์มนะครับแล้วก็ตรงนี้คือกระดุมนะเม็ดกระดุม นี่ประมาณนี้ รายละเอียดมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเนี่ยมันก็แค่ปกคอที่มันเหมือนกับคล้ายๆฮู้ดนะครับตรงนี้ นี่ ก็จำได้ไม่ยากนะเพราะว่าเสื้อมันไม่มีรายละเอียดอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับมันก็แค่เสื้อแขนยาวเป็นเสื้อวอร์มแขนยาวเท่านั้นเองนะครับมีรอยยับไปนะครับนี่อยากให้ยับตรงไหนก็ยับนะครับส่วนใหญ่จะยับตรงข้อพับนะครับ เออประมาณนี้ ก็จะวาดให้มันเสื้อแบบมีรอยยับหน่อยนะเพราะว่ามันจะดูลุ่มหลวมนะแบบนี้อืม โอเคแค่นี้เราก็ได้แขนเสื้อแล้วนะครับ เอาหลุดอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอไปต่ออีกรอบครับ <laughs> คลิปนี้นี่คงมีแววเป็นพันล้านแน่เลยนะ <laughs> หลุดบ่อยเหลือเกิน <laughs> แล้วเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับนี่แล้วเราก็มาลากต่อเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเสื้อวอร์มนะแบบนี้เลย นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่วงของเอวนะครับ เสื้อวอร์มก็จะให้มันดูแบบหลวมๆหน่อยนะครับมันก็จะยืดมาตรงข้างข้างล่างนะแบบนี้ นี่มันจะดูหลวมๆพองๆนะครับ นี่ตรงนี้คือ รอยยับนะครับให้มันดูแบบพองๆเป็นห่วงๆนะแบบนี้เลย อ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเอวนะครับก็จะมีเชือกมารัดนะครับ รัดไม่ให้มันกางเกงหลุดนะครับอย่างนี้ <laughs> นี่นี่ก็คือกางเกงนะครับกางเกงก็จะเป็นกางเกงวอร์มนะครับอ่าแบบนี้เลยตรงนี้คือที่ล็อกนะครับ นี่มันจะเป็นตะเข็บตรงนี้นะครับอ่า อ่านี่คือรอยยับของกางเกงวอร์มนะครับนี่วาดไปนะครับนี่ ก็ยับตามอ่าตามรอยพับของขานะครับตรงช่วงอ่าขาหนีบนะประมาณนี้ นี่แล้วนี่ก็คือกางเกงนับลากมา เป็นช่วงขานะครับฟึบง่ายๆเลยแบบนี้แล้วก็ยับตรงหัวเข่านะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับ นี่เป็นรองเท้าผ้าใบนะครับก็วาดเป็นอย่างนี้ครับมันมันสุดแล้วนะครับ <laughs> ผมวาดได้แค่นี้ อ๋อนี่ ตอนนี้เราก็จะได้ท่าทางที่สมกับเป็นพระเอกพันล้านหรือเปล่านะครับ <laughs> เอา แหมจะหลุดอีกแล้วเออ โอเคใกล้จะเสร็จแล้วใจเย็นครับนี่เออโอเคดีครับขาก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่า อ่าประมาณนี้นะครับนี่ภาพก็จะค่อนข้างจะโคตรเท่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูการตัดเส้นแบบคร่าวๆกัน และนี่ก็คือช่วงของการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับอ่าก็จะเป็นการตัดเส้นให้อ่าเส้นสเก็ตสีแดงนี่ให้มันเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่าก่อนที่เราจะไปลบเส้นดินสอสีแดงออกให้มันเจือจางที่สุดแล้วค่อยไปตัดเส้นให้มันดูดีอีกทีซ้ำอีกทีทีหลังนะครับอ่าภาพก็จะถึงจะสมบูรณ์แบบนะครับ แต่ถ้าหากใครยังไม่มั่นใจนะครับยังตัดเส้นอะไรยังไม่ค่อยดีนะครับผมแนะนำให้ใช้ดินสอกดก่อนนะครับอ่าเพราะว่าเวลาเราวาดภาพนี่เราก็ยังพอจะสามารถลบได้นะครับอ่าแต่ถ้าใครคิดว่ามั่นใจแล้วแล้วอยากลดยกระดับนะครับก็ให้ใช้ปากกาสีดำได้เลยนะครับย้ำเลยนะครับต้องใช้ปากกาสีดำนะครับแล้วก็ตัดเลยนะครับ ก็ให้ระวังเฉพาะบริเวณช่วงใบหน้านะครับพยายามวาดใบหน้าอย่าให้ผิดพลาดนะครับ แต่ถ้าส่วนอื่นๆผิดพลาดก็ช่างมันนะครับ แต่ถ้าใบหน้าพลาดนี่ก็คือจบเหตุทันทีนะครับ แต่ถ้าส่วนอื่นมันพลาดนี่เราสามารถจะแก้ไขให้มันเนียนๆไปได้นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่คนเขาก็จะไม่ค่อยมองนะครับ เราก็จะวาดแบบเนียนๆเอาเนียนๆไปเฉยๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเบี้ยวนะครับ แต่ว่าพอมาดูรวมๆแล้วมันจะดูเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่าธรรมชาติมันก็คือการบิดวาดบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนั่นเองนะครับ ถ้าตรงมากๆเนี่ยมันจะดูแข็งทื่อนะครับ เส้นมันจะดูไม่ smooth นะครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจนะว่าเส้นเราจะบิดเบี้ยวหรือมันดูไม่สวยนะไม่ต้องไปแคร์มันนะครับ เพราะว่าการที่เราวาดมีเบี้ยวบ้างเบี้ยวบ้างอะไรบ้างนี่มันคือมันเป็นธรรมชาตินะครับ ฉะนั้นอย่าไปคิดมากเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะวาดได้สมกับเป็นพระเอกระดับพันล้านหรือเปล่านะครับ <laughs>
Broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 So tell me, oh, will you believe?